ช้ปากกาลดน้ำหนักไม่มีสติ แล้วก็เหมือนความจำสั้น แล้วก็ดูเหมือนรวนตลอดเวลา
ถามว่าอาการแบบนี้เจอได้ไหม ปากกาลดน้ำหนักโดยทั่วไปเนี่ยจะออกฤทธิ์ที่สมอง ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากอาหาร หรือว่าทานไปแล้วเนี่ยอิ่มไวและอิ่มนาน บางคนเมื่อฉีดไปแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าไม่อยากทานอะไรเลยค่ะ กลายเป็นว่าน้ำตาลตกไปเลย ก็จะมีอาการมึนศีรษะอ่องๆเบลอๆค่ะบางคนที่ใช้ไปสักพักนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมีการลงที่เร็วมากๆ จะมีผลต่อความดันค่ะทำให้ความดันต่ำลง จะมาด้วยการมึนงงเบลอๆได้ค่ะ บางคนที่ใช้ปากกาจะมีผลข้างเคียงในเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียน ก็จะมีผลต่อเกลือแร่ในร่างกายทำให้เกิดอาการเพลียได้ค่ะ บางคนที่ใช้ปากกาแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยหิวเลย ทานอาหารได้น้อยลง แต่ไม่ได้เลือกทานอาหารที่ดี ดันไปเลือกทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง เกิดอาการมึนงงได้เช่นกันค่ะ แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอเพื่อปรับโดสยาค่ะ มีใครเคยใช้ปากกาลดน้ำหนักบ้างไหมคะ ผลเป็นยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ